ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เวฟรวดเดียว 600 กิโลเมตรจากนนทบุรีสู่เกาะพะยามอำเภอเมืองระนองโดยมีโซ่ DID โซ่แท้ที่จะติดรถน้องบึกบึนไปในทุกการเดินทางมารอดูกันนะครับว่าเราจะเติมน้ำมันกี่บาทจะใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงและจะถึงจังหวัดระนองกี่ทุ่มไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปเลยกันตูนเล็กรวดเดียว 600 โลไปลุย
It's all that they say, and then some more. Falling head over heels. But take my advice, it comes with a price.
ทุกคนจัดของขึ้นรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางขี่เว็บเที่ยวทั่วไทยนะครับในวันที่ 145 จาก EP ก่อนที่เราไปกับหวานใจสะเชิงเทราแล้วมาส่งนางที่นนทบุรีนะวันนี้ก็ได้ฤกษ์นะฮะแดดร้อนๆในช่วงเมษายนนะฮะบอลจะพาทุกคนเนี่ยไปสัมผัสความสวยงามของทะเลภาคใต้เริ่มต้นประเดิมเราจะขี่เว็บรวดเดียวนะฮะวันนี้ครับตอนนี้9โมงแล้วนะฮะจากนนทบุรีห้องเช่าของบอลนะไปยังเกาะพยามที่อำเภอเมืองระนองมาดูกันว่าเกาะพยามจะสวยแค่ไหนแล้ววันนี้เรื่องราวระหว่างทางจะเป็นยังไงบอลจะถึงกี่ทุ่มค่าน้ำมันกี่บาทฝนจะตกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มาครึ้มมาเลยฮะทุกคนไปฮะถ้าพร้อมแล้วไม่รอช้าออกไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนจะได้เจอกับความฟินท่ามกลางธรรมชาตินะเราก็ต้องฝ่ารถติดในเมืองหลวงก่อนนะฮะเมืองกรุง หวังว่าฝนจะไม่ตกลงมาก่อนนะตอนนี้นะครึ้มทั้งฝนนะครึ้มทั้ง PM นะทุกคน เราเลยต้องหนีลงใต้นะไปหาอากาศบริสุทธิ์ ฟ้าครึ้มเมฆดำมาเลยทุกคนตอนนี้เข้าสู่เขตจังหวัดสมุทรสาครนะเวลา 10 โมงนะเราจะรอดไหมเนี่ยยังไม่อยากเปียกตั้งแต่ตอนเริ่มต้นออกเดินทางนะฝนจะตกรถก็ติดครับพี่น้องไปไปไปยังอยู่ในเส้นพระราม 2อยู่เลย วู้ฮู้ เย้น่าจะรอดผลแล้วครับทุกคนไปยาวไปเข้าสู่สมุทรสงครามและเพชรบุรี 11 โมงเข้าสู่เขตสมุทรสงคราม ดูเหมือนเราจะขี่หนีฝนไปไม่รอดนะทุกคนฟ้าครึ้มตลอดเลยตั้งแต่เขตเมืองจนมาสมุทรสงครามนะแล้วตอนนี้ก็ฝนตกแม่ๆแล้วทุกคน มาลุ้นดูกันดีกว่านะว่าบอลจะฝ่าหรือบอลจะหลบนะยังไม่รู้เหมือนกันคือตอนนี้มัน 11 โมงแล้วทุกคนถ้าเรามัวแต่หลบรอฝนที่มันครึ้มแบบนี้นะน่าจะเป็นพายุฝนฤดูร้อนเนี่ยนะ ก็ไม่รู้จะถึงตีเท่าไหร่นะเดี๋ยวพิจารณาดูอีกทีแต่ตอนนี้ยังพอฝ่าไปได้ทุกคนฝ่าไปก่อนแล้วกันยังตกไม่หนักมาก
For you, for you, for you.
โอ้ยฝนตกลงมาต้อนรับแล้วจ้าเพชรบุรี เที่ยงตรงเข้าสู่เขตเมืองเพชรบุรีไปกันต่อ
I sing like no one's gonna hear, 'cause my dreams are stronger than my fears.
บ่ายโมงตรงประจวบคีรีขันธ์จังหวัดนี้ยาวมาก
No, you're drained by insecurities.
ปราณบุรีแล้วทุกคนหนีรถติดจากกรุงเทพโอ้โหมาติดตรงปราณบุรีอีกโอ้ดูดิ โอ้ยโอเคทุกคนตอนนี้เราถึงปราณบุรีแล้วนะแวะเติมน้ำมันให้น้องบึกบึนหน่อย โอเคหย่อนนี้เลยฮะเต็มถังเราก็วิ่งมานะฮะ ได้ ประมาณ200กว่ากิโลเมตรแล้วนะฮะจากนนทบุรีนะซึ่งเราออกมาเนี่ยเต็มถังก็ตีไปเลยประมาณ170 บาทนะแล้วอันนี้เนี่ยอีกประมาณ150 บาทนะเดี๋ยวไปบวกกันดูว่าเราไปถึงระนองนะจะน้ำมันทั้งหมดเท่าไหร่นะก็เมื่อยพอใช้ได้ฮะทุกคนแล้วตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะแล้วก็ฝนก็ตกๆหยุดๆนะ ก็หวังว่าภาคใต้นะน่าจะรอดนะอยากให้รอดเพราะว่าไม่อยากขี่แบบเปียกๆหนาวๆนะแต่ว่าภาคใต้เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันทุกคนตอนนี้หน้าร้อนเดือนเมษาแต่ว่าภาคใต้อะฝนทั้งปี140 บาทนะยังไม่หมดถังเลยทุกคนถ้าเต็มถังนะรถเวฟคันนี้ฮะค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะก็จะวิ่งได้ประมาณสัก200 กลางๆนะ240 250นะเราขนของเยอะด้วยแต่ตอนนี้ เดี๋ยวต้องไปหาข้าวกินด้วยค่อยไปหาข้าวกินในตัวเมืองประจวบแล้วกันมีร้านอร่อย ไป
We don't need to break up if we were never aligned.
ลุยกันต่อ
Is that okay?
วู้ฮู้
I shouldn't be yours if it means changing who I am to get us through. You shouldn't be mine because you're you. I've had enough, enough, yeah, I've had enough.
สดชื่น
Say you've had enough.
สดชื่น ทุกคนนะตอนนี้ใกล้จะ4 โมงเย็นแล้วนะเราก็เข้ามาอยู่ในโซนตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์เพื่อจะมาหาของกินอร่อยๆนะหิวแล้วนะแต่ขอมาขี่น้องบึกบึนนะเลียบริมทะเลนะชมวิวนิดนึงที่เห็นด้านหลังเรานะก็คือเขาช่องกระจกนะมีวัดอยู่ด้านบนนะฮะขึ้นบันไดไป300 ขั้นนะแล้วก็มีสะพานแดงๆด้วยฮะเนี่ยครับชื่อว่าสะพานสรานวิถีนะส่วนข้างหน้าฮะอันเป็นจุดชมวิวยอดนิยมนะจุดปีนเขาของตัวเมืองประจวบนะก็เขาล้อมหมวก ประมาณนี้นะสำหรับประจวบคีรีขันธ์แต่เราคงไม่ได้แวะเยอะตอนนี้นะฮะก่อนจะไปหาอะไรอร่อยๆกินกันเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะเพราะว่าวิ่งมารวมแล้วจากครั้งล่าสุดเนี่ยเกือบ 2,000 กิโลเมตรแล้วทุกคนยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยไปฮะแล้วเดี๋ยวไปหาของอร่อยกินกันมีร้านเด็ดทุกคนแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังเปิดอยู่หรือเปล่านะไปฮะลุย ช่องบอลพาเที่ยว พอดีเมื่อตะกี้ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะทุกคนเพราะว่าไปไหนมาไหนไม่ได้เราต้องขออนุญาตเจ้าของสถานที่ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนจะไปหาของอร่อยกินนะเอารถนะฮะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนมา 2,000 กว่ากิโลแล้วทุกคนแล้วก็เอามาตั้งโซ่นะฮะซึ่งตอนนี้โซ่หย่อนไปนิดเดียวเองทั้งที่ไม่ได้ตั้งมา 2,000 กว่ากิโลนะเพราะว่าบอกได้เลยว่าบอลนะทุกคนอย่างที่ใครติดตามมาจะรู้อยู่แล้วว่าเราใช้โซ่ของ DID นะเป็นโซ่แท้ที่ควรต้องมีติดรถมาตรฐานรถแข่งนะเขามีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดมากนะของบอลใช้ชุด 428D นะที่เหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์แม่บ้านแบบนี้แหละบอกได้เลยว่าชุดโซ่ที่บอลใช้นะราคาหลักร้อยเท่านั้นนะฮะหาซื้อได้ใน Lazada Shopee เว็บออนไลน์ทั่วไปสเตอร์หน้านะฮะ14 สเตอร์หลัง 36 วิ่งทางราบก็ดีเอาลุยขึ้นเนินขึ้นดอยก็ไปมาหลากหลายดอยแล้วนะแล้วอย่างที่บอกไปฮะราคาหลักร้อยแล้วโซ่ DID ฮะทุกคนมีมาตรฐานนะฮะบอกได้เลยว่าอันดับ top ของประเทศไทยโดยเฉพาะรถบิ๊กไบค์เขาก็มีนะอย่างสวยอย่างใหญ่แต่ของเราใช้แค่รถเวฟก็แค่นี้ก็พอแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวยังไงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะตั้งโซ่นิดนึงเพราะว่าบอลตั้งโซ่ไม่เป็นถ้าโซ่ไม่ดีย้วยง่ายนะฮะเราก็ต้องตั้งโซ่บ่อยๆแต่ DID บอกได้เลยว่าของแท้ของทนกล้าการันตีเพราะเราใช้มาปีกว่าๆนะฮะจะเข้าสู่ปีที่2แล้วครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนโซ่เสร็จไปหาของอร่อยๆกินกันต่อครับผมเมื่อกี้คุยกับทางพี่เจ้าของร้านนะฮะสอบถามนิดนึงผมถามคำถามเดียวโซ่ DID คิดว่าใช้ดีไหมฮะ เนี่ยฮะทางเจ้าของร้านนะก็ confirm นะครับว่าใช้ดียืดยากมากแล้วเราเอามาใช้จริง ยืดยากจริงๆทุกคนขี่มา 2,000 โลไม่ได้ตั้งโซ่แต่ว่ามีวิธีการบำรุงรักษาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาบอกกันแต่ก่อนอื่นไปหาข้าวกินก่อนฮะโอเค <laughs> ขอบคุณมากนะฮะกิจการเฮงๆๆนะฮะไปหาของกินกันต่อ ครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ยังที่ว่าการอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจุ๊บอยู่ตรงไหนอะฮะ
ไปทุกมีค่าบอกไหมมีค่าในหน้าไหม
เอามีค่าในหน้าด้วยเดี๋ยวมาอุดหนุนน้ำแล้วกัน
ได้นู่นนั่น
อ๋อไกลๆด้วยนะเขา
ลายลายเสื้อลาย
อ๋อเสื้ออะไรเขาบอกว่าถ้าก๋วยเตี๋ยวป้าจุ๊บอร่อยตรงนี้
ใช่
โอเคตามนั้นฮะคนท้องถิ่นคน confirm อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าจุ๊บหรือเปล่าฮะ นึกไม่ออกเลยทุกคนไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนว่าจะเอาเมนูอะไรดีเนี่ยฮะมีให้เลือกเยอะมากเอาบะหมี่แห้งพิเศษนะครับเนี่ยผมมาสั่งตามสัญญาแล้วนะเอาน้ำแตงโมปั่นแก้วหนึ่ง
ครับผม
ใส่ใจด้วยนะ
ใส่ใจด้วยได้
โอเคเดี๋ยวเดินมาเอานะฮะครับผมโอ้ทุกคนคนรอเยอะมากอ่ะหลายโต๊ะก็ยังไม่ได้นะเนี่ยเรานั่งมาประมาณสัก15
ครับผม
นาทีนะเนี่ยฮะน้ำดูดน้ำแตงโมเย็นๆนะแม่ค้า friendly มากเลยฮะ ก็รอไปก่อนนะขายดีจริงทุกคนถ้าดูเผินๆเนี่ยก็เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะก็มีเส้นมีเครื่องอะไรทุกอย่างแบบปกติหมดเลยนะแต่ว่าคนท้องที่ confirm แล้วรวมกับคนที่รอเนี่ยเรากล้าบอกได้เลยว่าน่าจะอร่อยนะเดี๋ยวรอไปก่อนนะแต่ว่าถ้าใครขี้เกียจรอนะตรงนี้เขาก็มีเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านหอยทอดนะฮะผัดไทยไอติมก็มีตามสั่งก็มีนะเรียกได้ว่าเป็นตลาดโต้รุ่งที่ให้ feel เหมือนกับนครปฐมนะฮะก็ร้านป้าจุ๊บเนี่ยฮะอยู่ใกล้กับหอนาฬิกาหรือเอาง่ายๆฮะมาตรงเนี้ยอย่างที่บอกไปที่ว่าการอำเภอนะฮะก็อยู่ใกล้ชิดติดทะเลใจกลางเมืองเลยฮะตอนนี้เราก็รอต่อไปนะ <laughs> โอ้นานจริง นะความนานเท่ากับความอร่อย มาแล้วนะทุกคนเส้นบะหมี่แห้งนะที่สั่งไปนะโอ้โหท็อปปิ้งน่ากินมากนะมีทั้งหมูนะฮะหมูต้มแล้วก็หมูแดงเกี๊ยวนะฮะแล้วก็สารพัดลูกชิ้นเลยนะครับผม เรา อยากจะกินแบบไม่ปรุงนะแต่ผมคิดว่าน่าจะต้องปรุงหน่อยนะเพราะมันเป็นเส้นแห้งนะทุกคน มาปรุงหน่อยแล้วกัน ปรุงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนจริงๆตามหลักถ้าจะกินให้ออกรสชาติของร้านแบบต้นตำรับผมว่าน่าจะต้องสั่งแบบเป็นน้ำซุปไหมเพราะว่าเป็นน้ำซุปเนี่ยมันจะได้แบบรสชาติมากกว่าแบบแห้งหรือเปล่าครับเพราะว่าแบบแห้งเนี่ยมันก็ แบบเหมือนกับ ยังไม่ค่อยได้สำเร็จรูปมาจากทางร้านเท่าไหร่นะ ว่ากันแล้วก็โซยเลยดีกว่าฮะ อร่อยเลยทุกคน ได้เลยได้เลยรสชาติดีอยู่ ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะนะบอกได้เลยว่าอร่อยได้มาตรฐานดูจากคิวนะ คนเยอะมากถึงตอนนี้ป้าเขาก็ยังทำไม่หยุดเลยนะ รีบกินนะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อส่วนรสชาติจะอร่อยแค่ไหนก็อย่างที่บอกนอกจากคิวแล้วก็ดูปากผมกินแล้วกันเดี๋ยวกินเผื่อนะครับผม อร่อยจริงทุกคนเดี๋ยวไปลุยกันต่อไปจ่ายตังค์ก่อน ชื่นใจ นี่ได้หยุดบ้างหรือยังกันเนี่ย <laughs> ปกติถ้าผมไปกินร้านอื่นผมจะอวยพรให้ขายดิบขายดีแต่ที่นี่เห็นคุณป้าแล้วแบบอดแล้วมือพันละวิงเลย เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมากินอีกนะครับอร่อยมากเลยขอบคุณมากครับ <laughs> เนี่ยทุกคนคุณป้าทำยังไม่หยุดเลยตั้งแต่เรามาจนเรากลับนะนี่ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วทิ้งเวลาไว้อยู่ตรงนี้นะเพราะว่ารอนานมากนะฮะคุณป้าเขาขายดีมากจริงๆมีโอกาสอย่าลืมแวะมานะเนี่ยครับตลาดโต้รุ่งนะฮะใจกลางเมืองประจวบคีรีขันธ์อ่ะทุกคนไปกันต่อฮะเหลืออีก300กิโลเมตรมาได้ครึ่งทางแล้วเว้ยเฮ้ย
Yellow seems like we're back on stop.
อิ่มแล้วก็ดีดแล้วก็ไปกันต่อ
Turns to red, it's true. Yellow, I hope that we could work it out. Will never be enough for you, no shed a tear or two for good. There are other ways and other reasons, but only one that cuts.
ในที่สุดนะเราก็รอดพ้นจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ยาวมากครับทุกคนและตอนนี้เราอยู่ในเขตอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรประตูสู่ภาคใต้นะแต่เป้าหมายของเรายังไม่จบนะยังเหลืออีก180กิโลเมตรสู่อำเภอเมืองระนองไปฮะยืดเส้นยืดสายกันพอเล็กน้อยแล้วก็ไปลุยกันต่อดีกว่าลุยกันต่อ ไปลุยกันต่อ
Like we're back on stop.
95 เต็มถังครับผม ใส่รูนี้ได้เลยเซ ใส่รูนี้ได้เลยครับผม ทุกคน ก็เพิ่งเข้ามาในเขตชุมพรนะยังอยู่ปะทิว ก็เติมน้ำมันฮะอันนี้ถังสุดท้ายแล้วนะเต็มถังเลยนะครับผมก็เหลืออีกประมาณ100ไปปลายนะยังไงอันนี้เต็มถังนี่ถึงแน่นอนอยู่แล้วนะทั้งหมดเติมมา3ถังนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งหมดแล้วเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปถึงระนองก่อนแล้วเดี๋ยวจะสรุป ค่าน้ำมันให้ทราบนะฮะตามนั้นแล้วเดี๋ยวไปกันต่อยาวๆเลยไปกันต่อทุกคนไปลุย ทุกคนตอนนี้3 ทุ่มกว่าแล้วนะเราอยู่ในเขตเมืองชุมพรนะฮะทุกคนซึ่งเป็นทางแยกนะฮะระหว่างสุราษฎร์ธานีและแน่นอนเราก็เลี้ยวขวานะฮะ ไปยังเมืองระนองซึ่งห่างอีกประมาณ120 กิโลเมตรโอ้ยไม่ไหวแล้วทุกคนเริ่มจะเพลีย <laughs> GPS เนี่ยบอกว่า10 ชั่วโมงนะก็น่าจะถึงนะนั่นหมายความว่าจริงๆเราต้องถึงสักประมาณ 1-2 ทุ่มแต่แน่นอนระหว่างทางเราก็ต้องพักกินข้าวเติมน้ำมันเมื่อยตูด <laughs> ตามนั้นนะทุกคนตอนนี้3 ทุ่มกว่าแล้วยังอีกยาวไกลว่าแล้วก็ไปกันต่อนะเลิกบ่นแล้วก็ยาวไปฮะอึดใจเดียวอีกประมาณ2 ชั่วโมงวู้ ลุย โอ้ ง่วง ว่าจะไม่ซดกาแฟไม่หาตัวช่วยแล้วนะทุกคนเพราะอีก50 กว่ากิโลเราก็จะถึงอำเภอเมืองระนองนะแต่ไม่ไหวทุกคนออกมาตั้งแต่เช้านะนี่แหละฮะคนก็ต้องการความบำรุงดูแลรักษานะฮะชุดโซ่สเตอร์เราก็เหมือนกันนะทุกคน โดยเฉพาะน้องเว็บบึกบึนเรานะทุกคนที่หวดมาวันนี้500 กว่ากิโลแล้วทุกคนจากนนทบุรีมาถึงเนี่ยโซ่สเตอร์ของเขาบางทีก็ร้อนนะหรือว่าโดนฝนโดนฝุ่นเนี่ยมันก็สกปรกนะแม้ว่า DID ของเขาเนี่ยชุดโซ่สเตอร์จะเป็นโซ่แท้โซ่ทนที่ควรต้องมีติดรถแต่การมีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแล้วก็เคลือบโซ่ฮะจะช่วยยืดอายุการใช้งานของโซ่ได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็เราควรจะต้องทำความสะอาดแล้วก็เคลือบโซ่ทุกๆ500ถึง600 กิโลเมตรนะซึ่ง DID เนี่ยเขาจะมีทั้งผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเลยที่เป็น DID Chain Cleaner ตัวอักษรสีน้ำเงินนี่แหละฮะแล้วก็ DID Chain Lube ตัวนี้ไว้เคลือบโซ่ตัวอักษรสีแดงเป็นผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นเลยนะฮะทุกคนบอกได้เลยว่าการันตีคุณภาพมาพร้อมกับหัวฉีดพ่นแรงนะฮะซอกซอนทำความสะอาดได้ทุกซี่โซ่เลยฮะเนี่ยฮะปื๊ดเนี่ยฮะ ปื๊ดนะฮะ อ่ะแล้วหลังทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็มาเคลือบโซ่นะด้วย DID Chain Lube นะฮะตัวอักษรสีแดงนี่แหละฮะที่จะมีสารเคลือบโซ่นะฮะทำให้โซ่ของเราเนี่ยลดอาการนะฮะลดความร้อนนะเวลาโซ่เสียดสีนะครับขึ้นเนินนะฮะขี่ไกลๆนะฮะโซ่ไม่กระชากนะฮะไม่สะดุดลื่นปื๊ดเลยนะบอกได้เลยว่าเนี่ยเราใช้มากว่า 2 ปีแล้วฮะดีจริงไม่งั้นไม่กล้า confirm ลองไปหาดูได้นะอ่ะตามนี้ฮะทุกคนทำความสะอาดโซ่ไปกันต่อนะ อ่ะโอเคฮะทุกคนเราตอนนี้โซ่เราลื่นปื๊ดพร้อมที่จะลุย และนี่น้องๆมาส่งนะโอ้โหวัยรุ่นเพียบเลยอ่ะขับขี่ปลอดภัยนะพี่ไปแล้วโชคดีโชคดี อ่ะไปฮะทุกคนลุยกันต่อ อ่ะ bye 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 ไปลุย กำลังใจเพียบ <laughs> น้องๆเบื้องหลังมารอดูอยู่ <laughs> ว่าไอ้บอลมันรีวิวอะไรวะ <laughs> อ่ะไปฮะไปกันต่อ ยกสุดท้ายแล้ว โอ้ยว้าเวจังเลยไม่มีคนขี่ด้วยเลยบนถนนใหญ่เนี่ย ไม่มีรถสวนมาเลยดูดิ โอ้แล้วถนนตั้งกว้างอ่ะ ข้างละ3 เลนเนี่ย โอ้ยถึงสักทีทุกคน 5 ทุ่มครึ่งไปฮะไปหาที่พักกัน Welcome to เมืองระนอง โอ้ยสบายโคตรๆเลยทุกคน นี่แหละเขาถึงบอกว่าการออกไปลำบากเนี่ยเวลามันทำสำเร็จเนี่ยมันคือเป็นรางวัลชีวิตนะแห่งความสบายนะครับที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์รวดเดียวนะฮะถึง600 กิโลเมตรนะฮะโดยประมาณตั้งแต่9 โมงเช้ามาตอนนี้เกือบเที่ยงคืนแล้วเนี่ยรวมระยะเวลาเนี่ยก็เกือบ15 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะกับค่าน้ำมันทั้งสิ้น470 บาทเพื่อที่จะขึ้นไปชมความสวยงามของเกาะพยามในวันพรุ่งนี้ท่าเรือก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละฮะไว้รอมาชมนะจบไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับทุกคนขอขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะฮะโดยเฉพาะโซ่ DID นะโซ่แท้ที่ควรต้องมีติดรถนะของเขาเนี่ยดีจริงๆบอลกล้า confirm ไว้เจอกันใหม่นะบนเกาะพยามนะครับท้ายที่สุดฝากไว้นะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันให้กับชีวิตส่วนบอลขอราตรีสวัสดิ์พักผ่อนที่นอนสบายแอร์เย็นๆ